สวัสดีครับ ในการวิ่งนะครับ ครั้งแรกที่วิ่งเนี่ยผมจำได้ว่า วิ่งได้ประมาณ3รอบเองนะ3รอบก็ประมาณโลหนึ่งนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ วิ่ง3รอบแล้วก็เดินอีกอันนี้ผมก็วิ่งครบ 4รอบนะครับ ต่อไปจะเป็นการเดินอีก1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้วิ่ง มันก็ครบ7รอบแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินอีก ครึ่งชั่วโมงนะ สวัสดีครับก็ วิ่งเสร็จแล้วนะครับวันนี้วิ่งไป10 กิโลนะครับ
แล้วก็ หอบเหนื่อยมากนะครับ จนตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มพัฒนา จากที่เริ่มเหนื่อยก็เริ่มไม่เหนื่อย แล้วก็ระยะทางที่วิ่งก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก1โลเป็น2โล เป็น3โล เป็น4โล เป็น5โลนะครับจนตอนนี้ก็คือ ก็ได้5โลนะครับเป็นอย่างต่ำแล้วก็ บางทีก็วิ่งไป10โลนะครับก็แสดงว่า49วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าพัฒนาไปนะครับ แล้วก็มี คำพูดจากนักวิ่งที่มีประสบการณ์ในการวิ่งมานานนะครับ มาจะเป็น พี่ไก่นะครับพี่
นักวิ่งนี่ผอมทุกคนเลยนะ
แน่นอน
เดี๋ยวก็ผอม
ไม่มีใครลงพุงเลย
เดี๋ยวก็ผอม
ไก่ นัดนะครับแล้วก็ นัดโรงพยาบาลแล้วก็นัดที่เป็นแชมป์นะครับ
เลยจนกว่า
วิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวความเร็วมันก็ ลดลงมาเองจากเพจ8ก็เหลือเพจ7ก็เหลือเพจ6แต่เราอย่ารีบนะครับ
อ๋อให้วิ่งเรื่อยๆมึงพูดเหมือนไอ้นัดอีกคนนึงเลย
วิ่งใช่ มันมาเอง
อ๋อ
ข้อต่อแล้วทำงาน เดินหรือไม่ถ้าเดินสักพักเราก็เดินสลับวิ่ง แล้วก็เดินแล้วก็วิ่ง
อ๋อให้ข้อต่อมันแข็งแรงก่อน
ให้ข้อต่อเส้นเอ็น
วันนี้นะครับ
ลิเวอร์พูล เจอลีด
ลิเวอร์พูลไปเยือนลีดโอเควันนี้วิ่งไปกี่รอบครับ
วันนี้มาวิ่งเบาๆครับ
วิ่งเบาๆนะเพราะว่าเมื่อวานหนักไปแล้ว
ผมคลายเส้น 15 โลครับ
หายเส้น
แล้วก็หลายคนนะครับมีทั้งพัดทั้ง น้องพัดนะครับแล้วก็ อับบาส ก็ให้คำแนะนำครับว่า วิ่งไปก่อนนะครับประมาณปีหนึ่งเดี๋ยวก็ มันจะเริ่ม ทำความเร็วได้เองแล้วก็ ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ สำหรับน้ำหนักก็จะลงไปเองนะครับคราวนี้ก็ เราก็จะวิ่งตามนั้นเลยนะครับ ครับสำหรับพรุ่งนี้ก็จะไปวิ่งที่บนเขานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่สนามนะครับ ส่วนเมื่อคืนนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็ โดนดีดตีเสมอไป3-3นะครับ ก็เป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับ เด็กหงส์นะครับ ในขณะที่แมนยู ก็จะมีแข่งคืนพรุ่งนี้นะครับ ก็จะไปเยือนวูฟนะครับ ก็ถึงแม้จะเป็นทีม อันดับสุดท้ายครับ ก็คือไม่มีอะไรเลย แมนยูก็ยังแฟนบอลก็ยังไม่มั่นใจว่า แมนยูจะชนะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีข่าวลือว่า หาก แมนยูแพ้วูฟซึ่งเป็นทีมอันดับสุดท้ายเนี่ยอมรินทร์ อาจจะถูกปลดนะครับ ก็ บรรดาแฟนๆก็หวังว่า แมนยู จะปลดผู้จัดการทีมนะครับ ก็ไม่ต่างกันกับ ลิเวอร์พูล ก็มีแนวโน้มว่าจะปลดผู้จัดการทีมเหมือนกันนะครับ ครับก็เดี๋ยว EP นี้ก็คง มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ที่สนามแล้วครับ นี่คือกาแฟหงแดงนะครับ ไม่ใช่หงทองนะหงแดง สำหรับผู้แพ้ อะไรวะ นี่ครับโอ้โหวันนี้ อิ่มหมีพรีมันนะครับ เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพผู้ตรอมใจ กัน สอง
สัมภาษณ์แฟนบอลอาร์เซนอลนะครับ ก็เมื่อคืนอาร์เซนอล พลาดโอกาสสำคัญนะครับ
ไม่
แพ้
คมเองด้วยวิลล่าเล่นดีด้วย
อ๋อวิลล่าเล่นดี
สมควรเป็นผู้ชนะ
อ๋อผู้เป็นผู้แพ้ที่ดีมากเลย
ใช่
แล้วทำไม เป็นเพราะทำไมถึง ลองวิเคราะห์ว่าทำไมถึงแพ้
อ่า
ตัวผู้เล่นบาดเจ็บ
ใช่ใช่อาจจะเป็น ตัวผู้เล่นบาดเจ็บด้วยเซนเตอร์ตัวจริงหายไปสองคนเลย
อ๋อใครเอ่ย
วิลเลียมซาลิบา
ซาลิบา
มากาเยส
มากาเยสด้วยโอ้ไม่ตัวสำคัญเลยนะเนี่ย
ใช่ มีแต่ มีตัวสำรองคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ใช้แบ็คขวามายืนแทน
อ๋อ
มันก็มีผลนะ
มีหน้ามีหน้ามีหน้า
ใช่
อืม
ในการเซตบอลอ่ะ
เซตบอลไม่ได้เนียนใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เนียนเท่าตัวจริง
เพราะว่า อาร์เซนอลนี่เล่นโดยบุกจากกองหลัง
ใช่ ตั้งแต่ผู้รักษาประตูอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยวนัดหน้าแก้ตัวไหม
นัดหน้าคงต้องยำอ่ะเจอวูฟ
เอาครับ เจอผมเจอบูบเหรอ
ใช่
อ่อนเนี่ยบูบนี่ นะ บูบนี่อ่อน
เจอแมนยูก็ไม่แน่อ่ะ
อ๋อเหรอในตรงอ่อนหรือไม่อ่อน
เออ ไม่
<laughs> โอเคโอเคโอเค
โอเคตามนั้น
ก็ เพื่อความสนุกนะ
ใช่ใช่คะแนนได้สูสีหน่อย
ไม่งั้นไม่สนุกหรอกเดี๋ยวเป็นแชมป์ โอเคโอเค
ตามนั้นนะ
โอเคครับ เราจะมาถ่ายกลางสนามเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โห วันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่าง ลิเวอร์พูลครับพบกับลีดยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลบุกจากขวาไป ซ้ายนะ ลูกนี้เวียดจ่ายให้ เอนติเก้จ่ายให้ โอ้ นี่ก็ฟันได้ยิงไกลครับลูกนี้โอ้โหออกไปแล้ว ในประตูของลีนะครับ จ่ายบอลก็ลีตั้งเกมมานะครับ โอ้โหเนี่ยเล่นกันเป็นระบบนะครับ จับบอลอย่างดี เอนติเก้ครับเอนติเก้หนึ่งครับ แย่งบอลไม่สำเร็จนะครับ จ่ายบอลให้กองหน้าแล้วครับ ยิงเข้าไปไม่เข้าแล้วครับโอ้โหลูกนี้ โซบอสไลน์ยิงไม่เข้านะครับ ครับต่อไป อ๋อนี่ครับ ลูกนี้ดีตัดเกมได้ดียิงไกลโอ้โหเบาไปเบาเกินไปครับ อาลังนะครับยิงไม่มีแรงเลยครับเมื่อคืน สงสัยลิเวอร์พูลแพ้ <laughs> ไม่มีแรงวิ่งไม่มีแรงยิงเลยครับ
อย่างดีที่ยังมีแต้ม
ยังมีแต้มหนึ่งแต้มโอ้โห แต่ว่ามีหนึ่งแต้มก็โอเคเหรอพอใจเหรอ
ได้ละได้ละ
จริงเหรอ
กับสถานการณ์ช่วงนี้
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่าต้องจำใจมี <laughs> อ๋อ
กับสถานการณ์ช่วงนี้ได้อยู่หนึ่งแต้ม
มีแนวโน้มว่าซาร่าโยนระเบิดลงมานี้เนี่ย
น่าจะย้ายน่าจะย้าย ทีมเดียวทีมเดียว
ซาร่าบอกว่าตัวเองเป็นแพะเรื่องนี้คิดว่ายังไง
ก็มันจริงนะ
เป็นจริงใช่ไหมอะไรก็โยนให้ซาร่าใช่ไหม
ใช่ ใช่
เพราะที่ผ่านมาตั้งหลายปีซาร่าก็คือ
ราชา
ใช่ มีแฟนบอลก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
ทำทุกอย่างมา 7-8 ปีไม่มีค่าเลยเหรอ
ตกลง ใช่
เห็นไหม
แค่นักข่าวแซะนิดหน่อยลิเวอร์พูลก็
เรียบร้อย
เป็นไปตามนักข่าวโอเคอันเนอร์ซอสสมควรออกไหม ไม่สมควรเหรอ
ไม่สมควร
โอเค โอ้สวัสดีครับ วันนี้ เวลาเป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับกำลัง จะพาลูกชายไปเรียน มักกะตับนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับ ลิเวอร์พูลก็ เสมอไปนะครับ 3-3 อย่างสุดมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงขาลงของลิเวอร์พูลนะครับก็ เดี๋ยว ลิเวอร์พูลกำลังหาจุดเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดหาเจอเมื่อไหร่ก็ คงจะกลับมาเล่นดีนะครับ พรุ่งนี้ครับ แมนยูไปเยือนวูฟนะครับ ก็ รอเชียร์กันนะครับ ก็ มาถ่ายรูปแพนเค้กหน่อยนะครับ แพนเค้กเอ้ย เป็นไงบ้างลูก ทำไมพอแวะถ่ายแล้วอยู่ไม่นิ่งเลยฮะ
เขิน
จริงเหรอแพนเค้ก แพนเค้กเอ้ย แพนเค้กเอ้ย ถามอะไรหน่อยสิ ทำไมลิเวอร์พูลแพ้อ่ะ
มันเป็นจังหวะ ของเกมครับพ่อ
อ๋อเหรอ แล้วคิดว่า พอรับได้ไหมการที่ลิเวอร์พูลเสมอ
ผมรับได้อยู่แล้วค่ะ ฟุตบอลมีทั้งแพ้มีทั้งชนะ เป็นเรื่องปกติ
อ๋อโอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่ง ที่บนเขากันนะครับ ก็ EP นี้เป็น EP ที่ 49 นะครับ ก็ โอเคครับ ก็ต้องรีบไปนะครับตอนนี้เป็นเวลา 5:41 นะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปวิ่งแล้วก็ พาลูกชายไปทำงานแล้วก็ รีบกลับนะครับ ไปเลยครับ Let's go
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:54 นะครับ โอ้ บรรยากาศตอนเช้า เนี่ยพี่ <coughs> กี่รอบล่ะ
วันนี้8 โลครับ8 โล
8 โลเองเหรอ มาตั้งแต่กี่โมงพี่
ก็ 05.00
โอ้โหโอเคมาแต่เช้า
ครับเราก็ต้องตามหาวินัยพี่วินัยมันอยู่แถวๆนี้แหละ
โอเคโอเค
ครับตามหาแต่
<laughs>
รู้สึกว่า
วิ่งเสร็จแล้วเหรอพี่
อ๋อวันนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ววันนี้แค่
กลับอะไรแบบนี้
ครับ
วันนี้กลับเร็ว
วันนี้วันจันทร์ต้องเราวันจันทร์วันแรกของการทำงานเราก็ต้องนะ
ครับ
อย่าสาย
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
ถ้าไปวันแรก สายนี่มันก็เหมือนกับนัดสาวออกเดทแล้วมาช้า
อืมโอเคเปรียบเลยนะ
ทีนี้สาวมันก็จะจำจนตาย
<laughs> โอเคโอเค
วิ่งได้3 โลกว่า
เราต้องวิ่ง5 โลไม่งั้น เราต้องไปพัฒนาไปเรื่อยๆ โอ้ย วิ่งวันนี้วิ่งเร็วนะนายก็วิ่งเร็ว
เราวิ่งปกติ
ปกติเราวิ่งช้ากว่านี้ไง
ก็ดีเวลาวิ่งมันก็จะได้แบบ ขยับไปอีกเวลหนึ่งไง
เออใช่ใช่
ก็จะได้แบบไอ้นี้มากขึ้น เวลาในวิ่งมันจะมีบอกไปหาเพชรอะไรเท่าไหร่
มีมันบอกเลยทุกๆกิโลมันจะบอกว่าวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่
อืม เหมือนจะฝนนะเมื่อกี้นะ
ใช่
นี่ก็แรงละ
เดี๋ยวก็
อากาศดีไม่ต้อง
ต้องรีบกลับแล้วแหละเพราะว่าไปรับลูก
อืม
เดี๋ยวคุยกันสักแป๊บ
พรุ่งนี้อะนะเอ้ยคืนนี้ใช่ไหม
คืนนี้นายไม่ดูใช่ไหม
คู่เดียว
เรา
ตี 3 ไม่ดูตี
ก็ไม่ค่อยอยากจะดูแล้วแต่เราก็จะดูอ่ะ
3ไหม นายต้องดูนายแฟนแมนยูนายไม่ดูได้ไง
ใช่ใช่ใช่
แฟนแมนยูไม่ดูได้ไง
ใช่ ไปดูแฟนหน่อย
ดูใส่เสื้อแมนยูทุกวันใส่เช้าใส่เย็น
ไม่อายคนเลยนะแพ้ก็ใส่แมนยู
อายทำไม
เราไม่จำเป็นต้องอาย
นายผ่านจุดอายมาแล้ว
แต่ว่านายเพิ่งเริ่ม
เราไม่อายหรอก
นายไม่อายใช่ไหม
ลิเวอร์พูลปีที่แล้วแชมป์
เดี๋ยวต้องปล่อยวางบ้างปีนี้เอากูอันดับ15ดีไหม เหมือน
จริงๆเนี่ยสลับสัก
<laughs> ตกชั้นดีกว่า
2 ปี 3 ปีแชมป์สักทีก็โอเคนะ อย่าแบบอย่านานเกิน
ใช่ถ้าได้สัก2 ปีแชมป์3 ปีแชมป์ก็หรูแล้ว
แมนยูกี่ปีแล้วไม่ได้แชมป์
10 ปีตั้งแต่
เกิน
15 ปี
เออ นายนี้
ตั้งแต่เกเซอร์มาไม่เคยได้แชมป์เลย
ต้องบอกว่าตั้งแต่เฟอร์กี้ไปดีกว่า
เฟอร์กี้ไปมันก็ตอนช่วง
2004ไหม
ท้ายๆมันก็
เฟอร์กี้ไป2004ไหม
ใช่
2004อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ 2025นะ
ตอน
20 ปีแล้วเหรอ
มันเคยบอกว่าตอนที่มัน ยังไม่แขวนยังไม่ลาใช่ไหม
2008ไหม2008 2009ไหมอ่ะ
ตอนนั้นมันยังไม่เขาเรียกอะไรนะ เลิกเป็นโค้ชใช่ไหม มาบอกมันมีแผนจะพาแมนยูยิ่งใหญ่
ดู
มันจะดึงโรนัลโดแกเรเบลกลับมา
ถามอากูกัน
แล้วก็โทนี่โค้ชกลับมา3 ตัว
อืม
โปรเจกต์200 ล้าน แต่ว่าน่าจะยากเพราะว่าเกเซอร์ไม่ให้อยู่แล้ว
ปี2013เว้ย เฟอร์กี้วางมือปี2013ปีนี้2025ก็ประมาณ12 ปี
โอ้12 ปีเหรอทำไมมันนานจังเลยอ่ะ
ไม่นาน ไม่นาน
เหมือนกับ20 ปี
ปีนี้ก็ค่อยๆกระเถิบก่อนแมนยู
พอดีเลย
คือเอางี้ คืนนี้ชนะวูฟให้ได้ก่อน ถ้าชนะวูฟได้แมนยูจะมี25แต้มใช่ไหม
แมนยูถ้ามันเจอระบบ
25แต้มแมนยูจะขึ้นมาอันดับที่6ประมาณที่5ที่6เพราะว่า อสตันวิลล่าอยู่อันดับ25แต้มอยู่อันดับที่5ตอนนี้ ก็เกาะกลุ่มไง
เจอ
คือตอนนี้
อันดับสุดท้ายของลีกถ้าไม่ชนะก็บ้าแล้ว
จริงเหรอ
ถ้าไม่ชนะนี่ผู้จัดการทีมกระเด็นแน่นอน
หลายครั้ง วูฟเอาจริงด้วยการนี้ไม่ดีเลยนะ
มันปลดไอ้นี่ไงปลดโค้ชนี่
โค้ชไปอยู่ ทีมอะไรวะ
โค้ชมันไปอยู่ทีม
ฟอเรสต์ป่ะ
ทีมฟอเรสใช่ ไหมวะ
ฟอเรสต์หรือว่าเวสต์แฮม
เอาเวสต์แฮมอยู่ทีมเวสต์แฮม
อืม
เวสต์แฮมเมื่อคืนเสมอนี่
อืม
1-1แล้วก็ไบรตัน เวสต์แฮมเสมอไบรตัน 1-1 แล้วก็เมื่อคืนคริสตัลพาเลซชนะ
ฟูชนะฟูแลม
ฟูลแลมอ่ะโอ้โห คริสตัลพาเลซ
พาเลซนี่มาเงียบๆนะ เหมือนที่บอก
มันมีมาเกต้าตัวสำตัวแบบเปลี่ยนเกมไง
คือเหมือนที่บอกแหละถ้าว่าช่วงนี้ถ้าทีมไหนที่อยู่อันลำดับที่แบบประมาณ 8-90 อย่างเงี้ยถ้าชนะนี่ขึ้นมา top four เลย เหมือนแมนยูนะคืนนี้ชนะนะก็ขึ้นเลย
โอ้เรารุ่นมาสามด้านให้มันชนะมันไม่ชนะสักที
เสมอ2นัดใช่ไหม
เออ
ก็เหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอ2นัด อ๋อลิเวอร์พูลแพ้1นัดเสมอ2นัด
โอ้โห
แต่คืนนี้มีโอกาสแมนยู
เพื่อนจะไม่ทิ้งกันอีกไหม
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
หมอนี่ผอม
เราเอาใจช่วยนะอยากให้แมนยูชนะเพราะว่า
โอเคโอเค เพราะว่าจะได้ แซงลิเวอร์พูลใช่ไหม
ไม่มีปัญหาลิเวอร์พูลใครๆก็แซงได้
เพราะจะได้อยู่กับ อมรินทร์จะได้อยู่นานๆเนี่ย
คืนนี้กองหน้าแมนยูคือใครอ่ะ
กองหน้าแมนยูก็เคอร์เซ่เคอร์ ไม่ใช่ว่าชื่อ
ไหนพูดให้ถูกนะ
เซอร์ซี่เซอร์ซี่
เซิร์กซี่
เซอร์ซี่
อ๋ออาจารย์ดูเหรอ
อาจารย์ดู
แล้วก็อีกโยเคเลสนี่อยู่อาร์เซนอลใช่ไหม
นายไม่ได้ดูใช่ไหม
แมนยูนี่กองหน้าตัวใหม่ชื่ออะไรนะ
กองหน้าชื่อเชโก้
ฮะ
เชสโก้
เชสโก้ ทีมชาติอะไร
เชสโก้อยู่สโลวาเกียไหมอะเชโกสโลวาเกีย เชโก้ไงเช
นายพูดผิดเนี่ยจะมาบอกเป็นแฟนแมนยูไม่ได้นะ
อยู่ทีมอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน
ทีมชาติอ่ะ
ทีมชาติ
เราคุ้นๆว่าไอเชสโก้อะไรเนี่ยมันอยู่ทีมชาติเดนมาร์กว่า
เอ้ยใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ใช่ไหม เดนมาร์กว่า
สโลเวเนียไหมอ่ะ
สวีเดน
ไม่ใช่
นอร์เวย์
ไม่ใช่จำไม่ได้เหมือนกัน
มันอยู่สวีเดนไหมอ่ะมันอยู่คู่กับอิซักไหมอ่ะ
กัมพูชา <laughs> ไม่แน่ใจ
หรือว่าไอ้นั้นโยเคเรส
สโลวาเกียไหมอ่ะ ในดูในมือถือดิ
โอ้โหแม่นายนี่ ถ้าบอกว่าแฟนแมนยู
แต่ว่านัดที่แล้วมันจะมีกองหลังตัวหนึ่ง ลงมาเล่นนะเว้ยนะไม่ได้ดู ชื่อเฮฟเว่นเล่นดีชิบหาย พอมันออกแค่นั้นแหละ ไอ้หมาสามตัวนี่มัน
สโลวาเนียเบนจามินเซตโก้
ไอ้แม่เราบอกแล้วสโลวาเนียสโลวาเนียเชโกสโลวาเกีย
ไม่ใช่อยู่สโลวาเนีย สโลวาเนียเมื่อก่อนอ่ะบอลโลกมันก็เล่นดีนะ
อืม
เข้าบอลโลกเกือบทุกปี
ไปนะ ได้ไปไม่ได้ไปปีนี้
ปีนี้ไม่ได้ไปหรอก
แชมป์มารูนก็ไม่ได้ไป
เอาวันนี้ ขออนุญาตไปรับลูกๆก่อน
ไปเราก็จะไปเหมือนกัน เจอกันพรุ่งนี้ ดีครับก็วันนี้วิ่งไป5 กิโลนะครับก็ ไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่ครับรู้สึกมันไม่เมื่อย ก็ เดี๋ยวพาลูกชายไปหาหมอนะครับเอ้ย พาลูกชายไปโรงเรียนนะครับ <laughs> ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ นี้ก็วิ่งไปได้แค่ 5 กิโล แต่ว่า รู้สึกว่ามันไม่เมื่อย ก็ ไม่เมื่อยแต่ก็ยัง ต้องตั้งเป้าไว้ว่า ไม่ต่ำกว่า 5 กิโลแล้ว เราต้องพัฒนาต่อไป ในการวิ่ง